จุรินทร์ปัดทิ้งตระกูลเสนพงศ์เผยหนึ่งเขตมีได้หนึ่งคน มั่นใจเลือกตั้งได้สสมากกว่าเดิม นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กรณีที่ตระกูลเสนพงศ์ประกาศลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ยกตระกูล พร้อมบอกว่าเขาไม่ได้ทิ้งพรรคแต่พรรคทิ้งเขา นายจุรินทร์กล่าวว่าไม่มีใครทิ้งใคร เพียงแต่พรรคต้องพิจารณาตามความเหมาะสม ตามขั้นตอนพรรคให้ความเป็นธรรมกับทุกคน แต่หนึ่งเขตมีผู้แทนได้หนึ่งคน จะส่งสองคนก็ไม่ได้ ยกเว้นสนใจจะลงบัญชีรายชื่อ แต่ถ้าไม่ลงบัญชีรายชื่อพรรคก็ไม่มีทางออก ซึ่งทุกพรรคก็เป็นเช่นนี้ไม่ใช่แค่พรรคประชาธิปัตย์ ฉะนั้นพรรคก็ให้ความเป็นธรรมและต้องเป็นไปตามผลสำรวจที่ออกมาด้วย ส่วนจะมีวิธีการหยุดเลือดไหลออกอย่างไรนั้น ภายในพรรคประชาธิปัตย์มีการพูดคุยกันมาโดยตลอด และได้มีการทำงานไปด้วยกันได้ดีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และทำงานอย่างมียุทธศาสตร์ มีเป้าหมายไม่สเปะสปะ และกำหนดไว้หมดแล้วว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เป้าหมายพิเศษ และพื้นที่ใดต้องการดำเนินต่อ เพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าเปลี่ยนไปจากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ ยุทธศาสตร์ในการหาเสียงก็ต้องมีความแตกต่างกันออกไปในรายละเอียด แต่พรรคก็เข้าใจเพราะเคยลงสมัครรับเลือกตั้งแบบบัตรสองใบมาแล้ว ก็พอจะทราบว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ผู้สมัครเองก็ทราบ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ของตนเอง พร้อมมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้สสมากกว่าเดิม สำหรับผลสำรวจจากหน่วยงานต่างๆ ก็ใช้ประกอบด้วย แต่ก็ต้องมีผลสำรวจของตัวเองด้วย ซึ่งตอนนี้ผู้สมัครทั้งหมด นโยบายแผนยุทธศาสตร์ก็ได้มีการกำหนดในทางหลักการเรียบร้อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand